สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง คิดแชททีวี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็คือวันนี้ก็จะมา เล่นแมป กันนะเล่นแมป เล่นแมป อันนี้ค่ะ แล้วมันหายากอะ เราจะมาเล่นแมป อะไรนะที่มันเป็นแคมปิ้งนี่ไง เราก็จะกดเข้าไปนะคะแบบ กดเข้าไปเลย โอ้โหดูเน็ตการ์ดมากดูดิ เนี่ยม้วนติ้วๆอะ รอก่อนนะคะ โอเค แล้วก็รอนะคะ รอมันโหลดยาก รอมันโหลดอีก โอ้โหเสียงดัง ทุกคนเราขออนุญาตลดเสียงนะคะคือแบบ ถ้าเราเปิดเสียงก็คือแบบดันมากแบบไม่ได้ยินใครเลยนะคะ โอ้โหทุกคนหัวล้านเพราะว่าเน็ตเราขาด เดี๋ยวเรามาเล่นกัน โอ้โห เน็ตการมากเลย ซูมเข้ามาก่อน ลืมปิดไมค์ ปิดไมค์อ่ะ นั่นเนี่ย ทุกคนนั่นตรงนี้นะแล้วก็แบบ นั่นแบบปัจจุบันอากาศ ชื่อมันนอนเรา เอาน้องหาย คนมาตัดปาก อุ้ยหล่น เดี๋ยวเราว่ายน้ำได้ไหมอะ โอ้โหว่ายน้ำไม่ได้ นี่จับปลาจับปลา ได้ปลามาแล้วได้ปลามาแล้ว เออ ขึ้นขึ้นขึ้น ไปนอนที่แคมป์กัน ทำ เอ็ม วี ก่อน
งึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
โอ้โห กล้ามานอนนี้ได้ไงอัตมาอัตมา กระโดดก่อน มีบางคนที่หัวล้านแบบ เราก็เปิดเน็ตแบบเน็ตแบบดีมากเลยนะ ดีชาติ โอเคทุกคน แค่นี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้มาทำแบบอะไรเยอะนะ เพราะว่ามันจะแปดเอ้ยมันจะห้านาทีนะ เพราะเราขี้เกียจตัดต่อคลิป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย